จะมีใครสกัด MG อยู่บ้างไหม พวกเขารุกหนักมากจริงๆ MG โตในไทยแบบไม่มีอะไรกั้น ถึงแม้ในใจพวกเขาอยากจะได้ยอดขายหลักแสนคันต่อปี แต่เมื่อความเป็นจริง พวกเขายังทำไม่ได้ในวันนี้ แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าวันข้างหน้า พวกเขาอาจจะทำได้ก็ได้ แต่สิ่งที่ MG ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นก็คือ การรุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจัง จนกลายเป็นผู้นำตลาดรถยนต์แบตเตอรี่ อี วี ของเมืองไทย เพราะด้วยการเอื้อหนุนภาษี เอฟ ที เอ รถยนต์ไฟฟ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากประเทศจีน ทำให้ MG สามารถทำยอดขายรถไฟฟ้าทิ้งห่างค่ายคู่แข่งไปได้ไกล เพราะราคาจำหน่ายมันถูกที่สุดเมื่อเทียบกับแบรนด์เมนสตรีมของเมืองไทย แล้ววันนี้ MG ก็ได้แนะนำ MG EP รถตัวถังแวกอนราคาถูก ราคาไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ก็เข้ามาเสริมทัพตลาดรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกัน ถึงแม้กระแสตอบรับในช่วงนี้ของรถรุ่นนี้ดูแผ่วบางไปบ้างก็ตาม MG Thailand ยังไม่หยุดยั้งที่จะขยายตลาดรถยนต์ไฟฟ้าด้วยการขยายสถานีเติมประจุไฟฟ้าอย่างด่วน หรือ เอ็ม จี Supercharge เปิดให้บริการ หนึ่งร้อย จุดเบื้องต้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจะมีมากถึง ห้าร้อย สถานีภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็กลายเป็นว่า MG คือค่ายรถเมนสตรีมเพียงค่ายเดียวที่จริงจังกับการทำตลาดแบตเตอรี่ อี วี อย่างมาก ก็น่าเชื่อว่าถ้าหากทั้งระบบสนับสนุนมากกว่านี้ บ้านเราคงจะได้เห็นรถไฟฟ้าขับกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปแล้ว นอกจาก MG มีการรุกตลาดทั้ง mg zs ev เอ็ม จี อี พี ในอนาคตโรงงาน MG เมืองไทยจะต้องขึ้นสายการผลิตรถไฟฟ้าหนึ่งรุ่นในไทย คาดการณ์กันว่าอาจจะเป็น mg zs ev รุ่นปรับปรุงโฉมก็เป็นไปได้ เมื่อถึงเวลานั้นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าก็จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้น แหล่งข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์ autocar dot co dot uk รายงานว่า MG เมืองนอกก็มีการเตรียมแผนงานเกี่ยวกับการเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่น่าจับตามองเอามากๆ เพราะพวกเขาอยากจะดันยอดขายรวมของรถยนต์ MG ทั่วโลกให้ทะลุ หนึ่งล้านคันภายในปี สองพันยี่สิบสี่ และนั่นก็จะทำให้สถานะของแบรนด์ MG ในระดับโลกเทียบชั้นได้กับ Mazda ในด้านตัวเลขยอดขายไปในทันที และมีแนวโน้มว่า หนึ่งในสองรถไฟฟ้าของ MG ที่เรานำเสนอไปนั้น อาจจะต้องเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทย หรือถ้าเซอร์ไพรส์สุดๆ อาจเข้ามาเลยทั้งสองรุ่นก็เป็นไปได้ เริ่มจาก เอ็ม จี อี วี รุ่นใหม่ ห้า ประตูขนาดเล็ก ขนาด ซับคอมแพค ขนาดเดียวกันกับ เรโนโซ กำหนดการเปิดตัวรถคันนี้จะมีขึ้นในตลาดโลก ช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในฐานะเป็น อี วี Low Cost ขนาดตัวถังของ เอ็ม จี อี วี ห้า ประตูคันเล็กนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกันกับ เอ็ม จี สาม ในปัจจุบัน แต่ในรายละเอียดไม่ได้ระบุว่าจะใช้แพลตฟอร์มอะไร หรือจะมาแทนที่ เอ็ม จี สาม จริงๆหรือไม่ ก็ไม่มีใครทราบได้ มีความเป็นไปได้ว่า เอ็ม จี อี วี ห้า ประตูคันเล็กคันใหม่นี้ จะลดขนาดแบตเตอรี่ลง เพื่อให้ทำราคา และเพื่อให้จัดสรรเนื้อที่ภายในห้องโดยสารได้ รวมถึงสามารถลดน้ำหนักตัวถังลง เพื่อให้ตัวรถนี้มีระยะทางวิ่งที่สมเหตุสมผลกับราคาจำหน่าย คาดการณ์กันว่ารถคันนี้จะมีระยะทางวิ่งมากถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จประจุแค่ครั้งเดียว แต่ก็น่าคิดว่าถ้า เอ็ม จี อี วี คันเล็กนี้จะกล้ายกขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้ามาจาก แซด เอส อี วี ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้ามาติดตั้งด้วย รถคันนี้มันก็คงจะแรงเว่อร์ๆน่าดูไม่ใช่น้อย แต่มันจะจำเป็นสำหรับรถขนาดเล็กจริงหรือ และที่สำคัญต้องบีบราคาให้ถูกด้วย ซึ่งผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรต้องติดตามกัน ด้านราคาจำหน่ายมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไปแตะป้วนเปี้ยนแถวแถวเรทเดียวกันกับ Skoda Citigo อี ไอ วี ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ ส่วนจะมีสิทธิ์นำเข้าหรือผลิตจำหน่ายในเมืองไทยหรือไม่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก เพราะถ้าในเมื่อมันเป็นรถ อี วี ราคาไม่แพงมาตั้งแต่ต้นทาง หากนำเข้าจากจีนมาจำหน่ายในไทย ก็คงตั้งราคาได้ไม่เกิน เก้าแสน บาท และอีกคันที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือ เอ็ม จี Emotion Concept เวอร์ชั่นขึ้นสายการผลิตจริง รถคันนี้จะเป็นหน้าเป็นตาให้แก่แบรนด์ เอ็ม จี ในฐานะอดีตผู้ผลิตรถแนวสปอร์ต และเชื่อว่ารถรุ่นนี้น่าจะมีการส่งออกจำหน่ายยังประเทศต่างๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้แก่แบรนด์ เอ็ม จี ทั่วโลก แต่กว่าที่รถคันนี้จะผลิตได้จริง ก็ดูเหมือนว่าจะเจอเจออุปสรรคต่างๆมากมาย เพราะเวลาผ่านพ้นมา สี่ ปีนับตั้งแต่โชว์โฉมเป็นต้นแบบ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้รับคำสั่งให้ผลิตในเร็วๆนี้ ทั้งที่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ถึงขนาดมีภาพหลุดดีไซน์กันมาแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ต้องประคับประคองตัวจากวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า กันไปก่อน ข่าวเบื้องต้นดูเหมือนว่า MG จะวางภาพลักษณ์ของรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าคูเป้สปอร์ตที่มีราคาจำหน่ายคุ้มค่า มากกว่าจะเป็นรถที่สุดยอดด้านงานวิศวกรรมทุกอย่าง จนมีต้นทุนและราคาจำหน่ายที่ดูแพงมากไปหมด สำนักข่าวออโต้คาร์ระบุว่ารถสปอร์ตไฟฟ้าของ MG อาจมีราคาเริ่มต้น สามหมื่น ปอนด์เป็นขึ้นไป แพงกว่า mg แซด เอส อี วี แค่เพียง ห้าพัน ปอนด์เท่านั้น วัตถุประสงค์ของรถไฟฟ้าคูเป้ค่าย MG คันนี้ น่าจะเป็นเน้นจับตลาดประเทศพัฒนาแล้วอย่างอังกฤษหรือออสเตรเลีย มากกว่าจะไปสร้างความฮือฮาในตลาดอินเดียและตลาดไทย ที่เป็นประเทศเศรษฐกิจกำลังพัฒนากันอยู่ และอีกข่าวที่ได้ยินก็คือ รถไฟฟ้าสปอร์ต MG อาจจะมีเวอร์ชั่นหลังคาเปิดประทุนโรสเตอร์มาจำหน่ายด้วยเช่นกัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คาดว่าพวกเราน่าจะได้เห็นรถไฟฟ้าสปอร์ต MG กันในปีนี้ และกว่าจะจำหน่ายก็คงจะได้เห็นกันในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนจะมีแผนการนำเข้ามาทำตลาดในไทยไหม ไม่ทราบ แต่ถ้าเป็นค่าย MG ก็เชื่อว่าพวกเขาก็คงอยากจะสร้างเซอร์ไพรส์กันแน่ๆล่ะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ